สวยสะกดทุกสายตา ชาวเน็ตเกาหลีแห่ชมลิซ่า วิชวลพุ่งทะลุในคอนเสิร์ต Deadline Tour ยกให้เป็นตุ๊กตาบาร์บี้มีชีวิต เรียกได้ว่ากลายเป็นกระทู้ร้อนในชุมชนออนไลน์ของเกาหลีใต้ทันที หลังจากคอนเสิร์ต Deadline Tour ของ BLACKPINK ที่เมืองโกยาง ได้ปิดฉากลงอย่างสวยงาม นอกจากเรื่องการแสดงและเพลงใหม่แล้ว สิ่งที่ถูกพูดถึงอย่างหนาหู และเต็มไปด้วยคำชมอย่างล้นหลามก็คือ วิชวลที่พุ่งทะลุของลิซ่าที่สวยสะกดทุกสายตา จนเกิดเป็นกระทู้ไวรัลในหัวข้อ ลิซ่าช่วงนี้สวยขึ้นมากเลย ชาวเน็ตเกาหลีต่างพร้อมใจกันเข้ามาแสดงความคิดเห็นชื่นชมในความสวยของลิซ่าที่เปล่งประกายตลอดทั้งสองวันของคอนเสิร์ตอย่างไม่มีพัก ตุ๊กตาบาร์บี้มีชีวิต สวยราวกับ เอ ไอ คำชมส่วนใหญ่พุ่งเป้าไปที่รูปลักษณ์ของลิซ่าที่สวยงามราวกับไม่มีอยู่จริง หลายคนยกให้เธอเป็นตุ๊กตาบาร์บี้และเอลฟ์ที่มีชีวิต เมื่อวานไปดูมา ทุกครั้งที่กล้องจับลิซ่าบนจอใหญ่ คนทั้งหอก็ร้องว้าวกันหมด เหมือนบาร์บี้กับเอลฟ์ตัวจริง โห หน้าตาเหมือนตุ๊กตาจริง ๆ สวยจนเหมือน เอ ไอ อะจริง ๆ สัดส่วนเหมือนตุ๊กตาจริง ๆ ขนาดใบหน้า ขายาว ทรงขา บ้าไปแล้ว สวยจัด คอนวันแรกคือเหมือนตุ๊กตาสุดๆ ส่วนวันที่สองคือออกมาดูเซ็กซี่มาก สไตลิ่งสุดปัง ผมสีน้ำตาล และเมคอัพที่ลงตัว อีกหนึ่งประเด็นที่ถูกชื่นชมอย่างมากคือ สไตลิ่งในครั้งนี้ ที่แฟนๆ มองว่าส่งเสริมความสวยของลิซ่าได้อย่างสมบูรณ์แบบ สไตลิ่งคอนครั้งนี้ของลิซ่าคือโคตรเหมาะกับเธอ หวังว่าจะเป็นแนวทางแบบนี้ต่อไปนะ ลิซ่าผมสีน้ำตาลคือเข้ากันโคตรโคตรเลย แค่ไว้ผมยาวทำผมสีน้ำตาลก็เหมือนชนะไปครึ่งทางแล้วอะเมคอัพเข้ากับหน้ามาก บ้าบอเลย เข้ากับสไตล์เกาหลีแบบสุดๆ โมเมนต์ที่น่าจดจำและรูปร่างที่สมบูรณ์แบบ นอกจากภาพรวมแล้ว แฟนๆ ยังได้พูดถึงโมเมนต์เฉพาะที่น่าประทับใจ และรูปร่างที่ดูดีของเธอ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงการดูแลตัวเองอย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียว ตอนที่เดินออกมาตอนเริ่มเวที New Women สวยมากจนตกใจ ตอนขึ้นจอ แอล อี ดี โดยเฉพาะวันแรกคือคนดู react แรงมาก รูปร่างคือโคตรดี ช่วงล่างดูดีมากเหมือนออกกำลังกายอย่างหนัก จากความคิดเห็นทั้งหมดนี้ แสดงให้เห็นว่าการเปิดฉาก World Tour Deadline ในครั้งนี้ ลิซ่าสามารถสะกดใจผู้ชมชาวเกาหลีได้อย่างอุดหมัด ทั้งด้วยการแสดงที่ยอดเยี่ยม และ visual ที่โดดเด่นสมกับเป็นไอคอนระดับโลกอย่างแท้จริง